เอาละครับ นี่ก็คือ DOXA Sub สองร้อย ที กันบ้างนะครับ ตัวเรือนเนี่ยจะต่างกับจากเรือนที่แล้วเนาะ เรือนนี้จะ case size อยู่ที่ สามสิบเก้า มิลนะครับ ซึ่งเรือนนี้จะกันน้ำอยู่ที่ สองร้อย เมตรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาเนี่ยหรือว่ารวมถึงสีเนี่ย ก็จะเป็นสี Professional หรือว่าในสี Iconic สีส้มของเขานะครับ แต่เรือนนี้ความบางมาเพียงแค่ประมาณ สิบ มิลเกือบเกือบสิบเอ็ด มิลนะ ก็ถือว่าค่อนข้างบางเลยทีเดียวนะครับ รูปแบบตัวสายเอยตัวลักษณะหน้าตาเอยอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังคงไว้เหมือนตัวต้นฉบับเลยนะครับ แต่เรือนนี้จะทำออกมาเล็กลงแค่นั้นเองนะครับ ก็อาจจะเหมาะกับคุณสุภาพสตรีหรือว่าคนที่ข้อมือไม่ได้กางมากนะครับ คือไม่ได้อยากได้นาฬิกาแนวสปอร์ตหรือว่าอาจจะอยากแบบเอออยากใส่สปอร์ตแต่ว่าข้อมือมันไม่ได้จริงๆเนี่ยผมว่าดูตัว สองร้อย ที เนี่ยก็โอเคนะครับ ราคาของตัว สองร้อย ที เนี่ยนะครับป้ายเขาอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมเทียบให้ดูกับตัว สามร้อย ที ด้วยนะครับ และนี่คือ สามร้อย ที สามร้อย ที เนี่ยแตกต่างก็คือ case size เนาะ case size เขาอยู่ที่ สี่สิบสองจุดห้า นะครับ ซึ่งตัว สามร้อย ที เนี่ยคือกันน้ำเนี่ยเขาจะอยู่ที่ พันสองร้อย เมตรเลยนะครับ ความหนาก็จะค่อนข้างที่จะหนาเลยนะครับ สิบสาม มิลกว่าๆนะครับ แต่ถ้าพูดถึงในรูปแบบของหน้าตาตัวเรือนลักษณะเนี่ย เราอาจจะดูผ่านๆเนี่ยมันอาจจะแตกต่างกันเพียงแค่ไซส์นะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยความหนาเนี่ยต่างกันพอสมควรเลยนะครับ อลองดูนะครับ ส่วนตัวกระจกอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังคงไว้แบบเดียวกัน กลไกก็ยังเป็นเครื่องเดียวกันนะครับ ซึ่งก็ต่างกันพอสมควรนะครับ รวมถึงราคานะ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบของ สองร้อย ที บนข้อมือของผมนะครับ อยู่ประมาณ หกจุดสาม นิ้วนะ ก็ถามว่าเป็นนาฬิกาออกแนวสปอร์ตไหมมันก็ออกแนวสปอร์ตแหละ แต่ว่าตัวเรือนเนี่ยมันไม่ได้กางมาก มันไม่ได้ดูบึกบึนมากนะครับสำหรับคนที่ต้องการนาฬิกาแบบพอดีข้อมือเนี่ยดูเป็น สองร้อย ที ได้นะครับ ถ้าเกิดข้อมือใกล้เคียงกับของผมนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะอยู่บนข้อมือเนาะ โดยรวมแล้วก็ถือว่านาฬิกาบางใส่สบายนะครับ แต่ก็ยังเป็นคงไว้เป็นนาฬิกาแนวสปอร์ต พอมาเป็นตัว สามร้อย ที เนี่ย ความต่างชั้นความบึกบึนเนี่ยมันมาเต็มๆเลยนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครชอบแนวแบบออกแนวลุคสปอร์ตเลยนะครับ แล้วก็โดดเด่นบนข้อมือเลยนะครับ แล้วข้อมือประมาณผมเนี่ย หกจุดสาม นิ้วเนี่ย ก็เลือก สามร้อย ที ได้เลยนะครับ ราคาเขาต่างกันไม่เยอะมากนะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของราคาเนาะ เจ็ดหมื่น กับ แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคาเขาก็จะประมาณนี้นะครับ และอันนี้คือทั้ง สอง เรือนแล้วก็ทั้ง สอง รุ่นของสี Professional นะครับ ใครที่ชอบเรือนไหนแล้วก็หรือว่ามีเป็นเจ้าของแล้วเนี่ยใส่แล้วเป็นยังไงลองแนะนำกันได้นะครับ